สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องป้ากะย่า story ค่ะ วันนี้ป้ากะย่า story จะพาทุกคนมาดูวิถีชีวิตของคุณย่านะคะว่า หลังจากที่หายไปนานเนี่ยทำอะไรอยู่บ้างนะคะ เราไปอัปเดตชีวิตกันเลยค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้ากะย่า story ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สามย่าหลาน ซอยกันกอกเข่า มันระวังเทข้าวอย่าหกนะลูกนะ
มัน
ปล่อยมาซอยยากอกเข่า
คนงามมาซอย
พูดนะมันแล้ว มักย่องนะ ถ้าเบิ้งหว่าคล้ายอ่ะ
คัน
คันแล้วพูดน่ะเกากุกกุกเรามัน
จ้า จ้าแต่ว่าแต่ของข้อก็ต้องสิมืดกัน
อาใจมา
ถ่ายคุณ
ไปเสร็จไปให้ยายมองดูสิ ไอ้ข้าวนี้เจียว
นี่ไงของย่าเสร็จพอดี
หนักนะลูกมันจะเหีย โอ้เหลือน้องขนมคนเดียวแล้วโอ้อันนี้เป็นข้าวอะไรคะย่า
ข้าวสวย
เข้าขอโกหก
ขอก็หัวข้าวเหนียวเตี๋ย
จ้า
ข้าวเหนียวจ้า
ข้าวเหนียวก็โกหก
ผู้ใดอยากกินข้าวเหนียวไหมนะคะ เตาคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ข้าวเหนียวใหม่ไม่มีสาร เคมีไม่ได้ฉีดยาเลยค่ะอาจจะให้ปุ๋ยเคมีอยู่นิดนึง แต่เขาไม่ได้ฉีดยาย่ำไม่ได้ฉีดยาเกือบอะไรนะเกือบเป็นแบบว่า ปลูกแบบออร์แกนิกเกือบ 100% <laughs> เกือบ 100% นะคะเรากินเองนะคะเราไม่ฉีดยาหมู่บ้านนี้บ่ใส่ยาฉีดนะคะบ่ได้ฉีดยาเด้อ
ตามแรง
ใส่แรงเก็บหญ้าดึงหญ้าเองนะคะ โหวันนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ
ตรงกับวันที่28
ใช่เหรอ <laughs> วันนี้คือวันที่16พฤศจิกายน2567จ้า
16 ค่ะ
ห่อขนมกับม้าซอยงาหลาย กอกเขาใส่ถุงนะคะเพื่อล้อเอาขึ้นเหลานะคะมื้ออื่นเขาจะเอาขึ้นเหลาเนาะ
ข้าวเหนียวอ่อนๆผู้ใดอยากก็มาเด้
ถ้าแม่นเฮาอันเวลาสีไปขายเนี่ยสีโดยลงสีแถวบ้านก็สิเม็ดมันก็สิบ่งามคือจั่งเฮาซื้อนะคะแต่ว่าความอ่อนความนิ่มนี่การันตีนะคะยิ่งข้าวเจ้านี่ใส่น้ำหน่อยๆนะคะแล้วก็หอมมากนะคะลูกไผ่ยาจนว่าได้บอกว่าโอ๊ยกินใส่กับว่าแซ่บทอ
อ ปากหวานหวานลูกไผ่งา
นะยานะ
ปากหวานหวานลูกไผ่
ย่องกินเป็นนะพี่นะ ลูกไผ่ถาเขาไม่นะจ้า เป้าสีนะคะเขาสิมาเอาอยู่เด้
สนุกมากเลยค่ะ
<coughs> ก่อเขาปีนี้เป็นไงเฮา ถ้าปูถ่ายวิดีโออยู่ก็จะไม่ได้ช่วยป้ากับย่า ป้า ไม่ได้ช่วยย่าทำนะคะให้น้องขนมทำแทนเนาะ หลังจากที่สบายมาโดนหล่อให้เฮ็ดเวียกบ้างนะคะปลูกฝังการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ้างนะคะ
ไม่ที่จริงหนูอยากทำเองไม่มีใครให้หนูทำเลย
ไม่บังคับใช่เลยไหมคะ
ไม่มีใครบังคับแต่หนูอยากทำ
หนูเต็มใจใช่ไหมเต็มใจอยากช่วย
ใช่
เก่งมาก นอกจากเล่นโทรศัพท์เราก็ต้องหากิจกรรมอื่นให้หลานๆดิซอยผู้เฒ่านี่นะคะนี่โอ้
ฝุ่นเต็มเลยค่ะ
มีแต่ขี่ไงเข่าเด้นี่ มาเด้อมาเด้อมาซอยก่อเขาเนี่ยค่ะ เหลืออีกหลายกองอยู่ค่ะเพราะว่าเพิ่นตากเป็นย่อมๆนะคะ
ย่าดิโอ้
อีก 3กองประมาณ มีตอนแรกมีจะกองแม่ที่ยาร้ายเฮ็ดน่ะ
มีอะไรอ่ะมี ตรงนี้3ตรงนั้น3
ไอตอนที่เขาปลูกก็คือเขาก็มีการปลูกทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะคะแต่ของยาไร้นี่ส่วนที่เขาเอาไปขายเรานี่ก็คือเป็นขายสดนะคะ แต่ส
ข้าว่เจ้าขายสดแต่ข้าวเหนียวไม่ได้ขาย
วนนี่ ข้าวเจ้าขายสดแต่ข้าวเหนียวนี่เขาเฮ็ดบ่หลายเขาเอาไว้ถ้ากินแล้วก็ไว้ถ้าแบ่งขายบ้างเวลาที่เขามันขึ้นราคาเพราะว่าปีนึงเขาก็กินบ่หลายถุงนะคะ ปีที่แล้วย่ากินหมดกี่ถุงข้าวเหนียวอ่ะ
กินหมดประมาณ6ถุงข้าวเปียกยังไม่หมดเลย
หกถุงข้าวเปียกนึงนะคะ
แต่ว่าบ่ได้หมดยังบ่หมด
พอเขาจงไว้ก็ประมาณจักถุงนะ
จงไว้เท่านี้คือมันขายเบิด
ไม่ ก่อนหน้านั้นน่ะก่อนตอนที่ย่าเอาไว้เผื่อขายด้วยนะทั้งหมดเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
เวลาจะขายใช่ เสียขายด้วยบ่ ประมาณ54 55ถุง
ประมาณ55ถุงแต่ว่าเขากะเวลาที่เขา แบบมันขึ้นราคาช่วงใกล้ดำนาให้อย่างสินะเขาก็เอาไปขาย
เพราะช่วงแบบที่ว่าถ้าว่านเขาเราสมมุติว่า ปีนี้ย่าหว่านข้าวประมาณวันที่26พฤษภาหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งเราเอาไปขายเลย
ช่วงหลังเขาวานเขาเอาไปขายเขาไม่ใช่มีช่วงที่มันขึ้นราคาเขาก็จะจอบช่วงนั้นแหละค่ะการจอบก็คือการแบบ
แมน
ค่อยๆแบบฟังว่าตอนไหนข้าวมันขึ้นราคานะคะเขาเรียกจอบ <laughs> เอาไปขาย นะคะ
กินข้าว
เสียงภาคอาจสิบ่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นหวัดนะคะ
6 ถุง 6 ถุงยัง 6ถุงยังบ่หมดยังจะได้กินอีกฮอดปีใหม่
6 ถุงมาเมิด มีอันนี้ถุง6ถุงนี่คือเรื่องสีไปให้พี่น้องพร้อมแม่นบ่
ถุงข้าวเปียก บ่คือสิกิน
สีกินอย่างเดียวพี่น้องบ่เกี่ยว
ปีหนึ่ งข้าวเปียกเบิด6ถุงแต่ว่าก็สิฮอดปีใหม่
ตอนนี้ดองมันกระทาข้าวเจ้าไม่อยู่ข้าวเหนียวไม่อยู่นะคะตอนนี้
ดองเพิ่น
ดองยาแม่น้องขนมนั่นเองจอบกินข้าวใหม่อยู่ <laughs> ถ่ายกินข้าวใหม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวให้แม่น้องขนมมาตอนหลังปีใหม่เนาะ
จ้า
มาเอากลับไปกินด้วยนะคะ
มาขึ้นบ้านใหม่ด้วย
แล้วก็
เดี๋ยว
นู่น เฮาก็สิกองไว้จั่งซี้เฮาบ่ได้เฝ้าเด้อค่ะแต่ว่ามันมีบ้านแถวนี้ละแวกใกล้ๆเพิ่นมีอยู่เพิ่นอยู่อยู่ค่ะเฮาก็สิบ่ได้มาเฝ้า หรือว่าใครจะมาเฝ้าย่า
ไม่มี
ไม่มีมันจะหายไหมอะ
ไม่หาย
แน่ใจใช่ไหมคะ
แน่ใจเพราะว่าย่าหนูอยู่นี่อยู่
เออบ้านป้าอยู่ข้างๆนะคะ เพราะว่าถ้าสิเอาขโมยไปได้มันต้องมีรถพร้อมแล้วก็ขโมยแถวนี้ก็คือบ่มีรถ ก็เลย เอาไปบ่ได้ คนสวยคันมะค่ะ
ฮะ
คันไหมลูก
คันอยู่นิดนึง
วันนี้เป็นวันเสาร์น้องขนมนะคะก็กลับมาหาย่า แล้วก็น้องไทเกอร์น้ำอ้อยน้องขนมก็เลยมาช่วยย่านะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ 18 นาฬิกาแล้วพระอาทิตย์ก็ตกดินเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่ค่ะเขาหน้านี่เพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวเลยค่ะนี่
เขามันลงเยอะเขาก็เลยยังไม่ได้เกี่ยว
เขาหน้าผู้กองเพิ่นนะคะนี่เพิ่นเป็นตำรวจ เขาหน้าเนี่ยแม่เฒ่าเพิ่นนู่น
เขาคนงามคนใช้
เขาเพิ่นงามจะว่าล่มเพิ่น
บ่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยค่ะ
บ่ฟ้าวเนาะเพิ่นบ่ได้ฟ้าวเด้อค่ะว่าเพิ่นสิเกี่ยวเพิ่นบ่ได้เอาไปขายนะคะเพิ่นก็เลยบ่ได้ฟ้าวเกี่ยวให้มันแก่จัดแล้วก็รอรถว่างมา
งัวคนหลาย
ช่วงนี้มันหารถยากนะคะนี่เพิ่นก็เลย
คนบ่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย
เพิ่นใส่ขี้งัวเพิ่นเลี้ยงงัวบักหลายค่ะนั่น
งัวคนบักหลาย
นี่บรรยากาศบ้านเพิ่นเขามาแอบส่องเพิ่นปลูกหญ้าให้งัวค่ะนี่ หญ้าน้ำนี่ เพิ่นปลูกคอกนั่นคอกงัวเพิ่นค่ะนี่ ตรงนี้ที่เก็บฟางนะคะ จะเป็นน้ายาร้ายนะคะนี่ตรงนี้มันเกี่ยวนี่ตรงนี้มันเกี่ยวไปแล้วนะ น้าของป้าอีกติดกันบ่ทันได้เกี่ยวค่ะแล้วก็น้าเฮาถัดไปเกี่ยวแล้วก็น้าลุงถัดไปก็เกี่ยวแล้วค่ะ ของย่าหนูนี่เพิ่นคือว่าฟ้าวยาเพิ่นบ่ทันได้แก่แม่นบ่ อ๋อเพิ่นรอรถอยู่ค่ะรถญาติเพิ่นมา ญาติทางแฟนเพิ่นมาเกี่ยวให้ค่ะ ย่าลายก็ไปเอาวัวเข้าคอกแล้ว นี่วัวย่าลายนะคะ งัวเห็นเฮาแปลกหน้างัวก็สิมาสิ เอ้ย
ถ้าเราจะไปรับทั้งคุณไม่ติเรียนลบเดี๋ยวคุณเด้อ
หญ้ากลัวแสย่านแส นี่ มันไปเข้าคอกกัน มันเห็นเขามันอยากมากิน ไอ้เด็กๆเข้าคอก จัดการปิดฝา
ไม่กลัวแล้ว
ปิดคอก ปิดคอกงัวน้องบอกไม่กลัวแล้วนะ
น้ำฝ น
เอาวัวก่อน
น้ำฝ น
ต่อคอกงัวกันค่ะนี่ ไป
เอา
อะไรก็จะไปก่อเขาต่อ คนสวยบ่ย่านเด้อลูกเดี๋ยวงัวมาสิเดี๋ยวนี่ ไปช่วยย่าต่อไป
ได้แล้ว อันนี้อันที่หนูทำไว้ทำไมไม่เอาไปอย่างเงี้ย โอ้ย โอ้ยท้องเปิด
อืม
ท้องเปิด
ตัวไปเอาผ้าลงให้เนี่ย
มันเจ้าสิซื้อก็ ออกตัวกลับคือเก่า ตัวกลับบ่ถือบ่ซื้อคือเก่า
อืม
เก็บไปก่อน เดี๋ยวมันหล่น เขาที่แก
เราก็จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
โอ้ยป้า
เสร็จอันนี้เราก็สิกลับบ้านก่อนค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นค่อยมากอกใหม่พันแล้วนะคะ เหลืออีก 3 กอง
เราสิยกอันนี้อยู่สิยกถุงอยู่
ยกไปไว้ตรงไหนคะ
เนี่ยนี่ยกลงแบบนี้เขาเพิ่นตกสิเดี๋ยวเอาอันนี้มาใส่หลังสีมาใส่
ทางนี่ ไม่บุกปานนั้นเด้ ไม่รีบปานนั้นเด้
เขาหลายก็เทียนออก
มัดไว้ได้ก็ต้องเอาออก อันนี้เขาปนก็เลยแยกแต่มันเขามันได้ออกจากโรงสีมัน จากเคียงสีมันปนลายค่ะเจ้า
อืม
อย่าไปสีกิน
บ่ขายแม่นบ่นี่
ขาย เอาจะไปปนหมูมันถึงค้าหมูเพ
ตอนนี้ใกล้มืดแล้วค่ะ อาจจะบ่ค่อยแจ้งเท่าใด มันสิมาเป็นระยะความแจ้ง
เขาปนกับปนหลายครั้งหลายเนี่ยขาวจากผ่าน
อืม
สีของเจ้าเราว่าเจียวข้าวเหนียวนะ
อืม
ของเจ้าไม่เจียวข้าวเหนียวปนหลาย แต่ว่าคันรถน้อยมันปนหลาย
เกี่ยวของยาบูก่อนแม่นบ่ค่อยมาเกี่ยวของยาหลาย
นี่รถใหญ่ไม่ปนหลาย
ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้ากับย่าหน่อยนะคะ ปีหนึ่งลงอยู่3คลิป
โอ้ยเฮียแตกเลยอะไร
พอกัน
อะไรเฮียแตก
คลิปหน้านะคะ ทุกคนนี่ค่ะพอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ
มาเลย
เอ้ย
เอาทั้งนั้นบ่
บ่ข้างดอกข้างหวงนี่นะ
เอามันสิบ่แม่นผมมันสิผมได้ดีจริงนี่
แข็งอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
ยังอยู่นี่เนี่ย
คนสวยจะกลับบ้านหรือยังคะ
กลับแล้วค่ะ
กลับแล้วนะ
เดี๋ยวไม่ไป
ขับรถบ่เป็นเนาะค่ะนี่ ซนเป็นอย่างเดียวจ้า วันนี้ก็สิเอาข้าวขึ้นเล้าค่ะ มื้อนี้ ใช้กำลังชายฉกรรจ์
แม่ปูทำอะไร